สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมมาบอกถึงนักเตะและก็กิจกรรมที่จะมาในวันจันทร์นี้ฮะแล้วก็วันพฤหัสนี้ฮะจะมีอะไรกันบ้างครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะในวันจันทร์เนี่ยก็หลัง9โมงก็มีการอัปเดตแล้วนะฮะส่วนวันพฤหัสเนี่ยก็เป็นประมาณช่วงบ่ายๆนะฮะสิ่งแรกครับแน่นอนฮะนี่เลยฮะเข้ามาล็อกอินเนี่ยได้รับทั้ง GP แล้วก็ได้รับทองนี่ฮะยาวๆเลยฮะ7วันนะฮะนี่ฮะทั้ง training ก็มีฮะทองเนี่ยสำคัญมากๆนะฮะหาค่อนข้างยากนะฮะเพื่อนๆก็เก็บไว้ให้ดีๆนะฮะต่อมาฮะในวันจันทร์เนี่ยมี Club Selection มาฮะไม่รู้ว่าเพื่อนจะชอบกันหรือเปล่าส่วนตัวเนี่ยชอบ LMF มากครับนี่เลยฮะนี่ฮะดูฮะเวลตันก็เท่านี้เลยฮะ จะเป็นผู้เล่นจากนิวคาสเซิลนะฮะต่อมาฮะพวกกิจกรรมครับเล่นกับ AI เล่นกับบอทอะไรอย่างงี้ก็อย่าลืมเข้าไปเล่นให้ครบให้จบกิจกรรมกันด้วยนะฮะมีคูณ3ฮะนู่นนี่นั่นนะเยอะเลยฮะใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยอย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยนะฮะอีเวนต์มากมายจริงๆฮะเล่นครบเนี่ยบอกได้เลยโคตรขยันนะใครขยันอย่าลืมเล่นให้ครบกันด้วยนะครับส่วนกิจกรรมหน้าตาเป็นทีมชาติแบบนี้ก็น่าจะมาให้เล่นกันด้วยนะครับต่อมาฮะเป็นนักเตะ epic ครับแน่นอนครับเหลืออีกแพ็คหนึ่งครับที่โอกาสมา 70% ครับสำหรับอาร์เซนอลครับเวล่าลุงเบิร์กอะไรพวกนี้ครับ ต่อมาฮะเป็นแพ็คของแอตเลติโกมาดริดครับจอฟิลิปครับเดียโก้ฟอร์ลันและก็ฟาร์นันโดตอเรสส่วนฟอร์ลันเนี่ยมีแพ็คในแพ็คของแมนยูนะฮะยังไม่มานะฮะอาจจะเป็นฟอร์ลันในร่างแมนยูมาก็ได้ครับเดี๋ยวลองดูกันอีกทีฮะว่าใครจะมานะครับส่วนนักเตะ Player of the Week ครับแน่นอนครับฮาแลนด์หรือโฟเดนแน่ๆแล้วแหละฮะตอนนี้ <laughs> ยังเดือดฮะเดี๋ยวผมมาคาดการณ์ให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะฮะสำหรับนักเตะ Player of the Week ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ฮะหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ